ไอ้ใหม่กลับมา
สวัสดีครับ ว่าใครจำผมได้ครับ บอกเลยว่า
เอ้า
งานเนี่ย เบิ้งที่ล่ะ
อาโกวาโกมีมินาเตริกิจ้า
เบิ้งที่ล่ะ
ก็อยากจะรู้ว่าทำเพื่อน้องได้หรือเปล่า
ใช่
แค่นี้แหละ
จำเนี่ย
ทำเพื่อน้องได้หรือเปล่าคืออ่ะผมหยวนให้แล้วทีแรกอยากให้โกนคิ้วออกให้มันสมจริงที่พี่ไม่โกนไง
ใช่
มันก็อ่ะอะไรกันหยวนมา
แต่ตอนที่พี่ถามไม่โกนคิ้วนี่เสียใจไหม
เสียใจอยู่
เป็นไงความรู้สึกบอก
เสียใจ
เสียใจ
ความรู้สึก
เสียใจ
เอ้ยเรื่อง
เสียใจมันจะปังเนี่ย
โอ้ย
ห่วย
เฮ็
มันจะปังเนี่ย
ดไปทั่วอีกแล้วซุมื้อนี่
ไปก่อนแล้วมันปลอบใจแล้วไง
รอกี่เดือน
โอ้ยกูอยากจะคล้องว่ะ มื้อแรกกูสิบ่แย่งแว่นนี่เลยกลับไปห้องขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วเลย
เฮ้ยโจมีมูอยู่
ไป
นี่ดิ
รัตนา
รัตนาเนี่ย นี่รัตนาอยู่
ว่าได้เจอหมอป่ากัน
มีไป
หมอป่าตะโกนผมอีก
ไม่ลอง
เต็มที่แล้ว
หมอป่า
ดำดำด้วย